เอ่อช่างเบิ้มครับวันนี้เขาจะมาย่างอย่างกันครับ
ทำสีเสี้ยนไม้สนครับ
สีเส้นไม้สนเนาะพอดีว่ามีคนถามเข้ามาในเพจเนาะว่า
ครับผม ครับผม
อยากให้ ทำไม้สนนี่แหละแต่อยากทำให้เป็นสีแบบเก่าๆเนาะ
เก่าๆครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวเขาจะมาทำเป็น สี เป็นเส้นดำ
เส้นดำครับผมแค่เส้นดำ
เส้นดำหรือเส้นเทาเนาะ
ครับผมเส้นเทาอ่าบุญเทาตัวครับ
ปืนเทาไปตัว โอเคครับเขาก็ วันนี้เขาก็หาไม้สนมาได้ละ
ไม้สนมาได้แล้วครับผมนี่ครับลายจะงามครับผม
เนาะ เออลายงาม
แตกต่างกับไม้ซักครับ นี่ไม้ซักที่ทำไปตอนนั้นนะครับ
เออ อ่าต้นนั้นเนาะเส้นขาวโอเค
ครับผม นี่จะเป็นเส้นดำไม้สนครับผม
ไม่สนไม่สน
ครับผม อันนี้ผมจะขูดเส้นก่อนระดับแรกก่อนครับ
อ่ะโอเคก็เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมครับผม
เริ่มจากขุดเส้นก่อน แต่แล้ว เสี้ยนไม้สนนี่เป็นจะได้ของแบบ
เส้นไม้สนมันจะแข็งครับ จะมีเส้นน้อยกว่าเส้นไม้สักครับไม้สักมันจะอ่อนมันจะจะได้เส้นหนักกว่าครับ
กันนะเขาซูมพอแล้ว อ่าโอเค
ครับผมที่นี่เขาต้องการพื้นใสครับ
อืม
เขาต้องลงชะแลกและแลกเกอร์ก่อนครับผม ต้องการพื้นใสเพราะเพื่อจะให้หันลายไม้ งามๆดีครับ
อ่าโอเค
เริ่มแรกก็ต้องทำชะแลกก่อนนะครับ
นี่บักกล้าเตียวไปเลยเนี่ยกลัวคนพอเมาหัว
มันต้องมันต้องเตียวครับผมเตียวคนเดียวครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวเขาจะทาสแลก
นี่ชะแลกครับผมชะแลกครับ
ทาสแลก
ครับผม
แลกเกอร์
แลกแลกเกอร์ครับ
อ่าโอเค แล้วเรื่องไอ้สีสีเส้นเหรอ
เส้นเดี๋ยวเอามาผสมนะครับเดี๋ยวต้องลองปืนตรงนี้ก่อนครับ
โอเค
นี่ครับผมนี่ทาชะแลกก่อนครับผมระดับแรก นี่ครับ ชะแลกรอแห้งแป๊บหนึ่งแล้วทาแลกเกอร์ลองพื้นครับจะได้พื้นมันจะใสครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเขา อ่ารอสแลกแห้งแล้วเดี๋ยวเขาทาแลกเกอร์ทิ้งไว้เนาะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเขามาผสมอ่าตัวสีเส้นกันแล้วกันเนาะ
เส้นกัน
โอเคครับเดี๋ยวจะได้เขา มา รออ่าสแลกแลกเกอร์แห้งกันนะ
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เขาก็มาถึงขั้นตอนที่จะอ่าอันนี้ก็ทา
ทาชะแลกแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับ
ทา สแลกเกอร์เรียบร้อยละก็เอาเล่าไว้ก่อน
ครับผม ครับผม
แล้วเดี๋ยวเขามาผสมดินเพื่อจะ อ่าทำเป็นสีเสี้ยน
ครับผมนี่ดินสอพองครับเหมือนเดิมครับผมดินสอพอง
เนาะ ดินสอพองเนาะอันนี้จะ อันนี้จะดินสอพอง
นี่ครับผสมหน่อยเดียวครับนี่สาธิตจริงๆนะถ้า ถ้าเป็นตู้เป็นใบเขาผสมแป้งนะครับใส่ถังผสมนะครับแต่นี่ผมผสมเอาง่ายว่าครับ
ก็ผสมน้อยๆเนาะ
อ่าผสมนะครับน้ำครับน้ำน้ำทั่วไปครับใส่ขวดเปิดก๊อกมาครับไม่ใช่ซื้อมาเป็นขวดน้ำโพลิตนะครับ ครับผม อู้หนักไปแล้วครับเนี่ย เป็นยังครับเป็นครับจะแจะแม่แม่หน่อยครับผมอ่า
ก่อนนี้เขาจะผสมออกดำๆหน่อยเนาะ
ดำๆหน่อยครับผมดินสอพองก็ออกขาวๆหน่อยแล้วเอาครีมๆหน่อยครับ เดี๋ยวเขาจะใส่ดำไปก็พอครับไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะครับ
ใส่ดำอย่างเดียวเลยกะ
ใส่ดำอย่างเดียวครับถ้าถ้าจะจะออกแดงออกเหลืองก็ตามใจที่ชอบครับ
เออแต่แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็เขาจะเน้นดำเนาะ
เน้นดำครับผม
ออกดำๆเทาๆดำเข้มๆออกเทาๆหน่อย
เทาๆครับ
พอก่อนเทาขนาดนี้พอก่อน
แต่แต่จะชอบเอาเข้มกว่านี้ก็ได้ครับ
อ่า
อันนี้เท้าใครจะชอบเอาขึ้นแบบใดครับแต่ครับผมจะเอาดำกว่านี้แหมก็ได้ครับ
ก็อยู่ที่ว่า สอบขนาดไหนเนาะ
ชอบขนาดไหนใส่ดำมากก็ได้ครับผม
เออดำหน่อย
มีความเข้มครับ
มันจะได้งานจะได้ดูเก่าๆหน่อยอ่ะ
เอ่อ ดูเก่าๆนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองพอว่าใจไม่สนเนี่ยแล้วก็
อ้าว
ทำเป็นเส้นดำเนี่ยพอละว่ามัน
ครับผม
งานมันจะออกมาเอ่อเป็นจะได
เอาแล้วครับตอนนี้กับผสมเรียบร้อยแล้วครับแต่ผม มีอย่างหนึ่งอันนี้ผมนี่เองครับผมผมใส่วันนิดหน่อยหนึ่งเพื่อจะให้มันเกาะกับเสี้ยนครับเวลาคัดออกมันจะบออกหมดครับผมเพื่อมันแข็ง
อ๋อ มันแข็งน้อย
ค่าแข็งหน่อยครับผม
ใส่ก็
โอ้วันนี้ลาไปเมืองมันเลยแข็งครับเปิดเลนครับเปิดยากหน่อยครับครับผม ครับผม วันนี้ครับใส่น้อยเดียวพอครับไม่ต้องใส่นั่งครับใส่นักคัดบอกออกนะครับ ครับผม
อ่าน้อยเดียวพอ
ครับผม
เหมือนผสมดินน้ำเลยเนาะ
ผสมเน้นหน้าเหมือนกันครับเหมือนกันครับผม เหมือนกันครับผมใส่น้อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้แข็งเร็วมันจะได้ เอ่อติดเสี้ยนครับผมถ้าเขาผสมแบบนี้มันฟุยครับฟุย
พูดมันอาจจะ
เออภาษาไทยว่ายุ่ยแต่ภาษาเมืองเขาว่ามันฟุย
มันอาจจะแบบว่าก็บาใครดีเนาะเส้นเด็ดเส้นจะหลุดหมด
<laughs> อ่าก็พอดี ครับผมมันละเส้นจะ
แล้วก็ซ้ำเป็นไม่โซนแฮม
รุดมาครับ ไม่ส่วนนะครับมันมื่นครับ
เส้น เส้นก็บักเออมันเส้นมันบ่ลึกเนาะเหมือนไม่ซัก
นี่ครับผม บันเลือกครับบันเลือกครับผมเอาละครับผมอันนี้ผมจะ ไอพี่ก็พอนะครับ
อ่าพี่ลงไปเลย
เอาแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวรอแห้งแป๊บหนึ่งผมคัดถึงพอครับ
พี่ลงไปละเรียบร้อยอันเดียวเขารอให้ เอ่อตัวสีที่เขาพี่ไปเนี่ยแห้งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเขามาคัดแล้วก็มาทา
ครับผม หาสแลกแลกเกอร์ครับผม
สแลกแลกเกอร์กัน กำหนึ่ง
ครับผม ซื้อสองฟองละ
เออตอนนี้ก็ สีเส้นเขาก็แห้งละ
ครับผมจะมาคัดแล้วครับ
เดี๋ยวเขา คัดเจ๊ได้ซะยัง
โอ้เบอร์สามเหมือนเดิมครับเออเบอร์สองครับผมนี่ครับผม เบอร์สองลงมาครับตาฉลามเหมือนกันครับตาจระเข้ไปใจครับผมไข่คม
เออ เออ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามา
อืม
คัดแล้วก็เดี๋ยวเรามาทาสแลกแลกเกอร์กันเราเพราะว่า
ครับผม
งานจะงานสีจะมาเป็นจะได
เอาละครับคัดแล้วครับ
เอ๊ะไม่ได้กาสลามจะมาเป็นสปอนเซอร์เฮาเนาะ
เออโฆษณาตาฉลามนะครับ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยถ้าเราผสมวานิชไปหน่อยหนึ่งก็งานก็ฝุ่นจะเกาะ
เกาะเซียนครับแน่นเซียนครับผม
แน่นดีหน่อย เออ
เอ็นจะแน่นครับคนก็จะอีนะครับผมเรากินฝุ่นอีครับผม
<laughs> นี่ก็เก๊กไป
อ่า
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆหน่อย
ครับผมนี่ครับเอาแล้วครับจะลงชั้นแรกแล้วครับผม
โอเคปัดฝุ่นหน่อยกะ
ฝุ่นครับผมผมจะหาคนไกลครับคนไกลผมมีครับผมซื้อมาอันแปดสิบบาทครับเอาที่ใจอยู่ครับไปไหนแล้วครับที่ผมใจอยู่เอาอยู่ปุ่นครับให้มามาให้กลับมานี่ขนไก่ครับผม
มีก่อ โอเคมาบัดนี้ใจแปลงเนอะใช้แปลงเดี๋ยวมันจะหลุดนะเส้นจะหลุด
สวัสดีเจ๊แปงครับ รู้ครับผมปัดฝุ่นหน่อยครับนี่ครับครับผมครับผมนี่ครับ
โอเค
ครับผมขนไก่ซื้อได้ทั่วไปครับผมเอาครับ
เดี๋ยวมา รถมีรถเข็นขายอยู่
ชั้นแรกครับชั้นแรกเหมือนเดิมครับผมเอาแล้วครับจะท้าแล้วครับนี่ครับผม
เออเออเส้นดำๆเออก็ดู
เส้นดำครับ
ดูเก่าเลยเนาะ
คลาสสิกคลาสสิกครับผม
เออ
คลาสสิกนะครับผม
เบิ่มเอาของไอ้ไม้ที่เราบ่ได้ย่ามาเปียเหรอ
นี่ครับตีมาได้ยะครับนี่ทาสลักเลยนะครับ
เออจะได้
อันนี้ธรรมชาติมันนะครับผมนี่ครับผม
อืมโอเคเอามาเปียกันแล้วอะ
นี่ครับผมแตกต่าง
เอองานมันก็จะออกมาเป็นงานเก่าๆเนาะ
มันก็เก่าครับผม
เออก็คลาสสิกดีเหมือนกัน
คลาสสิกครับผมคลาสสิกครับ
อ่า
ครับผมนี่ผมจะทาได้เกลือพอครับ
เดี๋ยว ทาแลกเกอร์กันสักเที่ยวหนึ่ง
สักเทียวนะครับ
เออถ้าเบิ่มคิดว่าเป็นแลกเกอร์เงาหรือด้านดีถ้าเป็นไม้แบบลายแบบเนี้ย
เป็นด้านดีกว่าครับ
เป็นด้านดีกว่าเนาะ
อ่าด้านด้านสนิทเลยครับ
อืม
ครับผมนี่ทาได้เกลือครับผมนี่ครับผม
โอเคก็ โอเค
นี่งามครับ
งามเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ลายธรรมชาติของมันในตรงครับนี่เขาขูดเส้นคือเป็นเส้นไม่ใช่คือหั่นเส้นครับอันนี้ครับธรรมชาติครับ
อืม อันนี้ก็ทำสีธรรมชาติ
ครับผมไม่แต่ใครจะชอบครับ
อ่าโอเคสำหรับไม้สนเนาะ
ครับไม่สนครับผม
สำหรับเนี่ยคนชอบให้มันเก่าๆก็ใจนี่
ครับผม
เป็นเส้นดำอีกก็ได้เนาะใช้เส้นดำใช้เส้นดำมันจะดีกว่าเพราะว่ามันมันขัดกับเนื้อไม้เนาะ
นั่นนะครับผม
เนื้อไม้มันขาว
ครับผมลายมึงบอกเลยครับ
เออ
ครับผม
งามงามลายงามเหมือนกัน
ครับผมรายงานครับผม
โอเคครับ
ครับผม
เบิ่มแล้วก็ช่วงนี้ <coughs> มีเบิ่มได้เปิดสอนถอนทำสีด้วยเนาะ
ครับผมสอนทำสีนะครับมาติดต่อกันได้ที่ที่เพจครับผม
ในเพจก็ได้เนาะ
ในเพจครับผม
ก็จะมาเรียนที่โรงงานนี่ก็ได้หรือว่าจะเพื่อไปสอนที่บ้านก็ได้
ครับผม ครับผม
สอนเป็นกลุ่มสอนส่วนตัวก็ได้
ได้ครับผม
หรือว่าเอ่อที่บ้านมีงานไม่เก่าจะให้เราไปสอนช่วยงะก็ได้
ได้ครับผม
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็เดี๋ยวตกลงกันก็ได้เนาะเพราะว่า
ได้ครับผมครับผม
เอ่อตกลงราคาต่อรองอย่างก็ได้มันไม่มีปัญหาหรอกเรื่องนั้นเนาะ
ครับผมครับผมคุยกันได้ครับราคาคุยกันได้
ครับก็ อ่าจะได้ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาในเพจแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับงานสีไม้สนใจเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ